สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ ประจำเช้าวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกำลังวันนำเสนอข่าวสารน่าสนใจจากทั่วโลกครับสำหรับหัวข้อข่าวสำคัญในวันนี้ครับ ยอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ทะลุระดับ หนึ่งหมื่น คนในสงครามอิสราเอลฮามาสแล้ว การทดสอบยิงขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องของเกาหลีเหนือบีบกรุงโตเกียวให้จัดซ้อมอพยพหนีภัยขีปนาวุธครั้งแรกในรอบหลายปี และโหมโรงเอเปกรัฐมนตรีคลังสหรัฐเตรียมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีจีนสัปดาห์นี้ ในข่าวธุรกิจครับเทสลาเตรียมผลิตรถไฟฟ้าราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทจากโรงงานในเยอรมนี และเสริมข่าววันนี้ครับสหรัฐเรียกร้องการพักรบเพื่อมนุษยธรรมขณะที่ผู้นำอิสราเอลย้ำไม่หยุดยิงหากไม่คืนตัวประกันและส่งท้ายวันนี้กระแสเกษตรกรรมในร่มสหรัฐคึกคักท่ามกลางเสียงติงเรื่องความยั่งยืนติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกในวันนี้ก็ต้องไปดูสถานการณ์ล่าสุดในกาซานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็มีตัวเลขจากทางกระทรวงสาธารณสุขของกาซาที่อยู่ภายใต้การบริหารของกลุ่มฮามาสระบุในวันจันทร์นะคะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากฝั่งปาเลสไตน์นั้นทะลุ หนึ่งหมื่น รายไปแล้ว โดยความขัดแย้งก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงง่ายๆในเร็ววันนี้นะคะ โดยขณะเดียวกันค่ะฝ่ายอิสราเอลรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสี่ร้อย คนโดยส่วนมากเป็นพลเรือนจากการโจมตีของฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามนะคะ และในวันจันทร์ค่ะกองทัพอิสราเอลตัดขาดดินแดนทางเหนือของกาซาจากพื้นที่ซึ่งถูกล้อมไว้พร้อมทั้งโจมตีทางอากาศอย่างหนักนะคะโดยคาดว่าต่อจากนี้กองทัพอิสราเอลจะเดินหน้าบุกส่วนที่ประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นในกาซาซิตี้และอาจจะนำไปสู่ความสูญเสียที่รุนแรงขึ้นเมื่อสงครามดำเนินมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขของกาซากล่าวว่ายอดผู้เสียชีวิตเมื่อวันจันทร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบสอง คนค่ะโดยประกอบด้วยเด็กกว่า สี่พันหนึ่งร้อย คนและสตรี สองพันหกร้อย คนตามรายงานของ เอ พี ขณะที่ผู้เสียชีวิตที่เหลือนะคะทางกระทรวงก็ไม่ได้แยกว่ามีประชาชนและนักรบฮามาสอยู่กี่คนค่ะคุณนพรัตน์
ครับทางนี้นะครับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสในครั้งนี้นะครับนำมาซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตมากที่สุดตั้งแต่เกิดรัฐอิสราเอลเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อนครับ กองทัพอิสราเอลกล่าวในวันจันทร์นะครับว่าปฏิบัติการทางอากาศได้โจมตีเป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบ แห่งในช่วงข้ามคืนและทหารอิสราเอลบุกเข้าควบคุมกลุ่มอาคารของฮามาสได้ ทางกองทัพอิสราเอลระบุด้วยว่าเส้นทางการอพยพไปทางใต้สำหรับชาวปาเลสไตน์ซึ่งเปิดสำหรับการเดินทางออกเท่านั้นยังคงใช้การได้อยู่ครับ มีการกล่าวด้วยว่าทางทหารของอิสราเอลนั้นถูกสังหารไป สามสิบ คนตั้งแต่เริ่มบุกกาซาภาคพื้นดิน ฝ่ายนักรบชาวปาเลสไตน์ก็ยังคงยิงจรวดใส่อิสราเอล และประชาชนอิสราเอลจำนวนมากต้องอพยพจากที่อยู่อาศัยของพวกตนในบริเวณชายแดนกาซานะครับที่ผ่านมาอิสราเอลปฏิเสธแนวทางที่สหรัฐเสนอให้พักการโจมตีชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการส่งสิ่งของยังชีพให้พลเรือน และต่อการปล่อยตัวประกันที่คาดว่ามีจำนวนราว สองร้อยสี่สิบ คนที่ถูกควบคุมโดยฮามาสอยู่ รัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็ใช้เวลาหลายวันนะครับในการเจรจาทางการทูตในตะวันออกกลางแล้วก็สรุปการเดินทางในวันจันทร์นะครับโดยกล่าวว่าความพยายามยังคงดำเนินต่อไปที่จะช่วยเหลือผู้ที่ถูกจับตัวและส่งของบรรเทาทุกข์ให้พลเรือนรวมทั้งแผนงานเกี่ยวกับดินแดนกาซาหลังสงครามครั้งนี้นะครับ ในขณะที่ยังมีความไม่ลงรอยในบรรดาผู้นำชาติอาหรับเกี่ยวกับการหยุดยิงในกาซาสหรัฐก็เดินหน้าเรียกร้องให้มีการพักรบเพื่อมนุษยธรรมนะครับแต่ว่าทางผู้นำอิสราเอลทางนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็ยังย้ำยืนยันนะครับว่าหากกลุ่มติดอาวุธฮามาสไม่ส่งมอบตัวประกันกลับมาก็จะไม่มีการหยุดยิงใดๆเกิดขึ้นแน่นอนและคุณนิติการนะครับก็มีรายละเอียดของผู้สื่อข่าวเวโรนิก้า บาเดรัส อิเกลเซียสในเรื่องนี้มาถ่ายทอดนะครับ
ค่ะระหว่างการเยือนอิรักอย่างไม่มีการเปิดเผยกำหนดการล่วงหน้าของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเมื่อวันอาทิตย์นะคะทางรัฐมนตรีบลิงเคนได้ใช้พื้นที่ดังกล่าวส่งคำเตือนไปยังฝ่ายมือที่สามที่มุ่งขยายมุ่งหมายขยายความขัดแย้งในอิสราเอลฮามาสให้แผ่ขยายออกไปในตะวันออกกลางค่ะ
To anyone who might seek to take advantage of the conflict in Gaza to threaten our personnel uh, here or anywhere else in the region,
รัฐมนตรี บลิงเคนกล่าวว่าถึงใครก็ตามที่มองหาโอกาสบนความขัดแย้งในกาซาเพื่อคุกคามคนของเราที่นี่หรือที่ใดก็ตามในภูมิภาคอย่าแม้แต่จะคิดความมุ่งมั่นของสหรัฐในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาและการสนับสนุนแนวทางสองรัฐยังคงเป็นประเด็นที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐหยิบมาพูดคุยในการพบปะหารือกับผู้นำปาเลสไตน์มามุดอับบาสในเวสต์แบงก์เมื่อวันอาทิตย์นะคะนอกจากนี้รัฐมนตรีบลิงเคนยังใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติอาหรับโดยได้อธิบายว่าสหรัฐนั้นไม่ได้สนับสนุนให้เกิดการหยุดยิงโดยทันทีในสงครามอิสราเอลฮามาสเนื่องจากสิ่งนี้จะเปิดทางให้กลุ่มก่อการร้ายได้รวมกำลังพลอีกครั้งค่ะ
don't do it.
We have made clear that we would support and are advocating uh, for humanitarian pauses uh, to allow uh, humanitarian aid to be distributed, uh, to potentially facilitate.
จอห์นไฟเนอร์ผู้ช่วยที่ ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทำเนียบขาวกล่าวถึงประเด็นนี้ในรายการ This Week ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี นะคะว่าเราได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเราสนับสนุนและผลักดันการพักรบเพื่อมนุษยธรรมเพื่อเปิดทางให้มีการจัดส่งความช่วยเหลือและเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลได้ย้ำว่าการประกาศหยุดยิงจะไม่เกิดขึ้นจนกว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสจะส่งคืนตัวประกันที่ถูกจับกุมไปในการโจมตีเมื่อเจ็ดตุลาคม อีกด้านหนึ่งประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี โดยระบุว่าตนจะเดินทางไปอิสราเอลหากสถานการณ์เอื้ออำนวยเพื่อหารือเรื่องการพาชาวยูเครนในกาซากลับบ้านและเมื่อผู้สื่อข่าวถามประธานาธิบดีเซเลนสกี้ว่าเขามองว่าอิสราเอลจะทำตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศในภาวะสงครามหรือไม่ผู้นำยูเครนตอบเพียงว่าหากเป็นการโจมตีโดยกลุ่มก่อการร้ายคุณมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการปกป้องประชาชนและประเทศ เราสามารถเปิดระเบียงด้านมนุษยธรรมพาเชลยศึกออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นสิ่งที่โลกควรทำสิ่งนี้ ท่าทีของผู้นำยูเครนมีขึ้นในช่วงที่โครงการอาหารโลกได้เตือนอีกครั้งว่าเสบียงอาหารในกาซากำลังหมดแล้วและวิกฤตดังกล่าวได้คุกคามสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนะคะ ซึ่งที่ต้องตามต่อในสัปดาห์นี้ค่ะคือภารกิจการเยือนญี่ปุ่นของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเพื่อย้ำความมุ่งมั่นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกท่ามกลางความท้าทายเรื่องสงครามอิสราเอลฮามาสรวมทั้งเข้าร่วมการประชุมระดับรัฐมนตรีของกลุ่ม จี เจ็ด ซึ่งรัฐมนตรีบลิงเคนจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเยือนตะวันออกกลางครั้งล่าสุดของเขาในเวทีนี้ด้วยค่ะคุณนพรัตน์
ครับก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่เราจะติดตามต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับขยับไปดูที่รัสเซียกันบ้างครับคุณนิติการมีรายงานพิเศษของรอยเตอร์เกี่ยวกับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียที่เขาบอกว่าเตรียมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยนะครับซึ่งจะทำให้เขาอยู่ในอำนาจอย่างน้อยไปถึงปี
ค่ะ
สองพันสามสิบ ตามรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเครมลินครับ รายงานดังกล่าวที่ระบุว่าการตัดสินใจของปูตินนั้นเกิดจากความรู้สึกที่ต้องการนำพารัสเซียผ่านช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในรอบหลายทศวรรษนะครับ ทั้งนี้หลังจากสามารถคลี่คลายสถานการณ์การก่อกบฏที่นำโดยเยฟเกนี พริโกชินผู้ก่อตั้งกองกำลังทหารรับจ้างแวกเนอร์กรุ๊ปเมื่อเดือนมิถุนายนไปได้ปูตินก็ได้รวบรวมการสนับสนุนจากกลุ่มก้อนหลักในฝ่ายความมั่นคงกองทัพและทหารเสียงนอกกรุงมอสโกครับขณะที่จัดการควบคุมกองกำลังแวกเนอร์ได้อย่างเบ็ดเสร็จด้วย และในช่วงที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับปูตินก็เดินสายปรากฏตัวต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศครับคุณนิติการ
ค่ะ
พร้อมๆกับสั่งปรับขึ้นงบประมาณด้านกลาโหมและอาวุธรวมทั้งงบรวมทั้งหมดด้วย แหล่งข่าวรายหนึ่งนะครับระบุว่ารับรู้เรื่องแผนการของปูตินและก็ยืนยันกับรอยเตอร์ด้วยว่าผู้นำรัสเซียนั้นตัดสินใจแล้วว่าจะลงรับสมัครเลือกตั้งขณะที่อีกแหล่งหนึ่งนะครับที่ใกล้ชิดกับเครมลินด้วยกันก็ยืนยันบอกว่ามีการตัดสินใจดังกล่าวแล้วและคณะที่ปรึกษาของปูตินก็กำลังเตรียมเรื่องบทบาทของตัวเขาอยู่นอกจากนั้นยังมีแหล่งข่าวอีกสามรายยืนยันกับรอยเตอร์ครับว่ามีการตัดสินใจว่าผู้นำรัสเซียจะลงเลือกตั้งในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ แน่ๆครับ ในขณะที่นักการทูตเอ่ยสายลับแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายรายคาดอยู่แล้วนะครับว่าปูตินจะอยู่ในอำนาจไปตลอดชีวิตแต่ก็ยังไม่เคยมีการยืนยันชัดเจนว่าผู้นำเครมลินจะลงเลือกตั้งในสมัยต่อไปจนกระทั่งมีข่าวนี้ออกมาครับ โฆษกรัฐบาลเครมลินดิมิทรีเพสคอฟระบุว่าทางประธานาธิบดีปูตินยังไม่มีความเห็นในเรื่องการลงเลือกตั้งนะครับและระบุด้วยว่ายังไม่มีการประกาศแผนการดังกล่าวอย่างเป็นทางการ วลาดิเมียร์ปูตินนะครับปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียต่อจากบอริสเยลซินที่ เมื่อสิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจนเป็นผู้ครองอำนาจสูงสุดในรัสเซียมาเป็นเวลายาวนานที่สุดนับตั้งแต่สมัยโจเซฟสตาลินและแซงหน้าอดีตผู้ครองอำนาจยาวนานที่สุดที่คือ สิบแปด ปีอย่างเลโอนิดเบรสเนฟไปด้วยนะครับนักการทูต ระบุว่าในรัสเซียนะครับไม่มีใครเป็นคู่แข่งที่จริงจังสำหรับปูตินได้นะครับถ้าเกิดเขาจะลงเลือกตั้งโดยผู้นำที่เคยเป็นอดีตสายลับหน่วย เค จี บี ผู้นี้มีคะแนนนิยมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และหลายฝ่ายเชื่อว่ากลไกรัฐและสื่อของภาครัฐจะสนับสนุนเขาต่อไปขณะที่แทบจะไม่มีกระแสหลักจากสังคมนะครับที่ออกมาต้านการอยู่ในอำนาจของเขาเลย ถึงกระนั้นนะครับสิ่งที่ปูตินกำลังเผชิญอยู่ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่สาหัสที่สุดนับตั้งแต่ มีความพยายามรับมือกับการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียตเมื่อสามทศวรรษกว่าๆนะครับโดยรอยเตอร์ระบุว่าการรุกรานยูเครนเนี่ยได้สร้างภาวะเผชิญหน้ากับชาติตะวันตกและนาโต้ที่เป็นปัจจัยกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจในประเทศ ส่วนอเล็กเซนาวานีนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามเครมลินที่กำลังต้องโทษจำคุกอยู่ก็กล่าวว่าปูตินได้นำรัสเซียเข้าสู่ทางตันทางยุทธศาสตร์และความพินาศที่ปลายทางด้วยการสร้างระบบที่เปราะบางจากนักฉวยโอกาสที่ฉ้อฉลครับ สุดท้ายนะครับโอเล็กออลอฟนักรณรงค์ด้านสิทธิมนุษยชนที่ได้รับการยกย่องนับถือในรัสเซียกล่าวกับรอยเตอร์เมื่อเดือนกรกฎาคมครับว่าอันนี้ quote มานะครับคุณ นิติการ
ค่ะ
พวกเราละทิ้งเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบคอมมิวนิสต์ไปแล้วแต่ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จอีกแบบครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการในรัสเซียที่ต้องติดตามเช่นกันนะครับว่าปูตินจะอยู่ในอำนาจไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ มาติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติกันบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ ชาวเนปาลทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศได้ทำพิธีเผาศพเหยื่อแผ่นดินไหวเมื่อสองวันก่อน ซึ่งฆ่าชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ และทำให้หลายพันคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บค่ะ คุณนพรัตน์
ครับ
แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ความรุนแรง ห้าจุดหก มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เขตจาจาคอดห่างจากกรุงกาฐมาณฑุราว สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้า รายที่นั่น แล้วก็ยังพบผู้เสียชีวิตอีก ห้าสิบสอง คนในเขตรูคุมที่อยู่ข้างๆด้วยนะคะคณะรัฐมนตรีเนปาลประชุมกันในวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อเร่งหาทางช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งกำลังต้องการที่พักพิงอาหารและสิ่งของบรรเทาทุกข์นะคะ เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ประชาชนกำลังนอนหลับอยู่ค่ะ
ครับ
และส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงกรุงนิวเดลีที่อยู่ห่างออกไปราว แปดร้อย กิโลเมตรด้วยเนปาลก็เป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งนะคะ เมื่อ แปด ปีที่แล้วก็มีแผ่นดินไหวความรุนแรง เจ็ดจุดแปด ฆ่าชีวิตเหยื่อ เก้าพัน ราย และทำลายสิ่งปลูกสร้างไปประมาณ หนึ่ง ล้านหลังคาเรือนทีเดียวค่ะ
ครับทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจรออยู่ด้วยครับ ครับขยับกันที่มาที่โตเกียวบ้างนะครับที่ญี่ปุ่นเพราะว่าในวันจันทร์นะครับประชาชนในเขตหนึ่งของเมืองหลวงของญี่ปุ่นได้พากันร่วม การ ซ้อมอพยพหนีภัยนะครับที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งตามแผนงานหนีภัยขีปนาวุธที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีในเมืองหลวงของญี่ปุ่นนี่เองนะครับขณะที่รัฐบาลกรุงโตเกียวก็กำลังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามที่ยกระดับสูงขึ้นจากเกาหลีเหนือนั่นเองครับ รอยเตอร์รายงานข่าวที่ระบุว่ามีผู้คนราว หกสิบ คนเข้าร่วมการซ้อมรบครั้งนี้ที่เขตเนริมะของกรุงโตเกียวนะครับโดยการซ้อมหลบภัยนี้เกิดขึ้นหลังเกาหลีเหนือทำการยิงทดสอบขีปนาวุธหลายต่อหลายครั้งติดต่อกันซึ่งรวมถึงขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลข้ามทวีปที่สามารถบินไปได้ไกลถึงสหรัฐเลยทีเดียว การทดสอบของเกาหลีเหนือที่ผ่านมานั้นรวมถึงขีปนาวุธลูกหนึ่งที่บินข้ามพื้นที่เกาะภาคใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับทำให้ทางการต้องเปิดระบบเตือนภัย J Alert ที่เปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถส่งคำเตือนผ่านสถานีโทรทัศน์อีเมลและก็แจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือไปยังประชาชนในพื้นที่ได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับมุซุมิทาคาชิเจ้าหน้าที่ด้านการป้องกันภัยพิบัติที่ช่วยจัดการซ้อมอพยพในวันจันทร์กล่าวว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นบางส่วนยังไม่ทราบว่าจะต้องทำอะไรในกรณีที่มีสัญญาณเตือนดังกล่าวออกมานะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องมีการซ้อมหลบภัยเช่นนี้มากขึ้น ทั้งนี้ญี่ปุ่นจัดการซ้อมหลบภัยมาแล้วนับสิบครั้งทั่วประเทศตั้งแต่ต้นปีมานะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการจัดขึ้นในกรุงโตเกียวตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา มีแรงข่าวระบุว่าประชาชนบางส่วนในเมืองหลวงญี่ปุ่นไม่ได้ชื่นชอบการซ้อมรบหลบภัยครั้งนี้นะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านสงครามหลายสิบคนได้มารวมตัวกันที่สถานีรถไฟที่เป็นสถานที่จัดการซ้อมหลบภัยนะครับพร้อมตะโกนและก็ถือป้ายที่มีข้อความบอกว่าการซ้อมยิงขีปนาวุธคือการเตรียมการสำหรับสงครามและบอกว่าการหารือผ่านช่องทางการทูตนั้นดีกว่าการซ้อมหลบภัยขีปนาวุธครับคุณนิติการ
ค่ะไปกันที่สหรัฐกันบ้างนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็ต้องเตรียมแล้วสำหรับการประชุมเอเปกนะคะคุณนพรัตน์ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเจเน็ตเยเลนนะคะจะเป็นเจ้าภาพต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีจีนเหลอเหอหลีเฟิงนะคะที่เดินทางมาสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งกำหนดการของการเจรจาระดับสูงระหว่างสองประเทศเพื่อที่จะลดความตึงเครียดระหว่างกันซึ่งมีประเด็นร้อนจากเหตุการณ์ในทะเลจีนใต้เมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ครับ
โดยกระทรวงการคลังสหรัฐบอกว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองนั้นจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะก่อนการเริ่มการประชุมสุดยอดของกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเปกนะคะในการประชุมเอเปกจะเริ่มในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่นครซานฟรานซิสโกโดยประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถูกคาดหมายนะคะว่าจะได้พบกันที่เวทีนี้ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงคุณนพรัตน์
ครับ
จะเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างไบเดนและสีครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปี ซึ่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุในบทความแสดงทัศนะผ่าน วอชิงตันโพสต์ นะคะว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราทั้งสองประเทศมีพันธกิจที่จะสร้างช่องทางติดต่อสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีรวมทั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ความเห็นที่ไม่ลงรอยกันขยายวงกว้างเป็นความขัดแย้งนะคะ แต่เราก็ทราบด้วยว่าความสัมพันธ์ของเราไม่สามารถจำกัดอยู่เพียงแต่เรื่องการบริหารจัดการวิกฤตเท่านั้นโดยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะประธานาธิบดีไบเดนได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้ที่ทำเนียบขาวเป็นเวลาราวหนึ่งชั่วโมงนะคะและย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนที่กรุงปักกิ่งด้วยทางกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกว่ารองนายกจีนจะเดินทางมาสหรัฐระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนะคะสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าในการเจรจาระหว่างรัฐมนตรีคลังสหรัฐและรองนายกจีนน่าจะมีการหารือกันเรื่องเศรษฐกิจการค้าปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติรวมถึงมิติด้านความมั่นคงและสิทธิมนุษยชนส่วนประเด็นที่น่าจับตาก็คือประเด็นร้อนในทะเลจีนใต้คุณนพรัตน์เมื่อปลายเดือนตุลาคมก็มีแถลงการณ์ของกองบัญชาการกองทัพสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกที่ระบุว่าเครื่องบินจีนบินเข้าหาเครื่องบินของสหรัฐด้วยความเร็วสูงและบินไปด้านล่างและด้านหน้าของเครื่องบินของ
ครับ
บี ห้าสิบสอง ในระยะประชิด สิบ ฟุตนะคะก็คือประมาณ
อืม
สาม เมตรทำให้เครื่องบินของทั้งสองนั้นเสี่ยงต่อการชนกันในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ครับ จากประเด็นรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองมาดูเรื่องของธุรกิจเต็มๆกันบ้างนะครับ ทางบริษัท เทสลา นะครับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกันวางแผนจะผลิตรถที่มีราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน ยูโร หรือประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท จากโรงงานในเยอรมนี ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเบอร์ลินนะครับ ตามรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ไม่ประสงค์เปิดเผยชื่อครับ ราคาที่เป็นเป้าหมายของการผลิตเป็นไปตามแผนของบริษัทเทสลาครับที่ต้องการทำตลาดในกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นสำหรับรถไฟฟ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อ อี วี ครับ แหล่งข่าวนี้ปฏิเสธที่จะระบุถึงตารางเวลาการผลิตรถยนต์ราคา สองหมื่นห้าพัน ยูโรของเทสลาครับ และบริษัทเทสลาก็ปฏิเสธที่แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ปัจจุบันนะครับรถ เอ่อ อี วี ในยุโรปนะครับมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่กว่า หกหมื่นห้าพัน ยูโรตามข้อมูลของบริษัทวิจัยตลาด เจ โท Dynamics ครับ ตัวเลขดังกล่าวสูงกว่าค่าเฉลี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน ยูโรในประเทศจีนถึงกว่า สอง เท่าเลยทีเดียวครับ ในคลิปวิดีโอของเอ่อบริษัทนะครับที่มีการโพสต์บนแพลตฟอร์ม เอ่อ X นะครับ ตัวอีลอน มัสก์นะครับ ซี อี โอ ของบริษัทก็เดินทางไปเยี่ยมโรงงานในเมืองกรุนไฮประเทศเยอรมนีเมื่อวันศุกร์ครับ แล้วก็ขอบคุณพนักงานที่ทำงานอย่างหนักด้วย แหล่งข่าวก็กล่าวกับรอยเตอร์ว่า มัสก์บอกกับพนักงานที่นั่นเกี่ยวกับแผนผลิตรถ อี วี ราคาดังกล่าวที่โรงงานแห่งนี้ด้วย ทางนี้โรงงานนี้ในเมืองกรุนไฮนะครับเป็นสถานที่ผลิตรถรุ่นโมเดล Y ซึ่งเป็นรถ อี วี ที่บอกว่าขายดีที่สุดในยุโรปด้วยครับ มาดูสถานการณ์การซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับ วันนี้เขียวอ่อนๆยกแผงนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวโจนส์บวก สามสิบสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า จุด ส่วน เอส แอนด์ พี ก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า จุด NASDAQ บวก สี่สิบ จุด ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด จุด ราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ เก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ครับ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ครับ
พูดถึงค่าเงินเมื่อสักครู่นะคะ ค่าเงินบาทก็เริ่มแข็งค่าขึ้นมาแล้ว หลายคนอาจจะมี
ครับ
plan อยากจะมาอเมริกากันบ้างแต่ว่าเทศกาลท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนะคะ
อืม ครับ
ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ก็ตั้งการ์ดเข้มนะคะ มีการขยายงานด้านการเฝ้าระวังภัยในกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยแผนงานนี้จะรวมถึงการทดสอบการติดเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะโดยแผนการดังกล่าวค่ะจะมีการดำเนินการที่สนามบิน
อืม
สี่ แห่งของสหรัฐนะคะ จากทั้งหมด สี่ แห่งที่เข้าร่วม เจ็ด แห่งที่เข้าร่วมโครงการค่ะ โดยประกาศออกมาในก่อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ซึ่งเป็นเวลาที่ไวรัสมีผลต่อระบบทางเดินหายใจต่างๆเนี่ยกำลังระบาดหนักไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไวรัส อาร์ เอส วี นะคะที่จะระบาดในสหรัฐ ซี ดี ซี ออกมาเตือนค่ะว่าอัตราการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และไวรัส อาร์ เอส วี รวมถึงไข้หวัดใหญ่ในปีนี้น่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับปีที่แล้วค่ะ ซึ่งสูงกว่าก่อนเกิดการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นั่นเอง
อืม
ทางบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพกิงโกะและบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ Xwell ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของโครงการนี้นะคะ บอกว่าการเฝ้าระวังภัยดังกล่าวจะจับตาดูไวรัสแบคทีเรียและแบคทีเรียดื้อยาต้านจุลชีพสายพันธุ์ใหม่ สามสิบ ตัว ซึ่งรวมถึงเชื้อก่อโรคระบบทางเดินหายใจตามฤดูกาลอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B และไวรัส อาร์ เอส วี รวมถึงโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะคะรายงานยังระบุว่าการขยายแผนการเฝ้าระวังภัยครั้งนี้จะจัดขึ้นที่สนามบินนานาชาติ เจ เอฟ เค ในนครนิวยอร์ก สนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโก สนามบินนานาชาติบอสตันโลแกน และสนามบินนานาชาติวอชิงตันดัลเลสนะคะโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐนะคะ ก็คือ ซี ดี ซี และหน่วยงานด้านความมั่นคงชีวภาพและสาธารณสุข ซึ่งมีชื่อว่า Concentric รวมทั้งหน่วยงานด้านการทดสอบการวินิจฉัยโรค Express Check ของ Xwell ด้วยและในโครงการนี้ทาง ซี ดี ซี ก็จะมีการเก็บตัวอย่างเยื่อบุจากโพรงจมูกของนักเดินทางที่เขาต้องบอกว่าสมัครใจนะคะแล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำเสียที่สนามบินที่เข้าร่วมโครงการเพื่อช่วยในการตรวจจับคัดกรองล่วงหน้าของการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่กลายพันธุ์แล้วก็จุลินทรีย์ที่จะก่อโรคต่างๆด้วยค่ะ
ครับ ครับในช่วงที่อากาศเย็นนะครับไวรัสพวกนี้ก็ระบาดหนักเราเองก็ต้องระวังกันอย่างมากนะครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และรออัปเดตผ่านทาง Facebook X Instagram และ YouTube VOA Thai แล้วก็กลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ ภาระภาวะโลกร้อนแล้วก็ประชากรโลกที่เพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งความต้องการอาหารที่ปรับเพิ่มขึ้นก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ประกอบกิจการและธุรกิจเกษตรกรรมต้องคิดหนักในการดำเนินการให้ประสบความสำเร็จล่าสุดนะครับมีการพบว่าแนวคิดการทำเกษตรในร่มในสหรัฐโดยเฉพาะในแนวตั้งเป็นส่วนที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายละเอียดเรื่องนี้จาก เอ พี มานำเสนอส่งท้ายครับ
ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเกษตรหลายแห่งของสหรัฐกำลังหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ต่อแนวคิดการทำฟาร์มเกษตรในร่มที่ได้ผลผลิตมาก ปลอดภัยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รวมถึงใช้น้ำและพื้นที่น้อย แม้ว่าทิศทางการดำเนินกิจการแบบนี้ยังเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์และยังมีความไม่แน่นอนอยู่มาก Eden Green Technology คือหนึ่งในบริษัทเกษตรกรรมในร่ม รายล่าสุดที่มุ่งพัฒนาโรงงานผลิตพืช ให้เป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผักที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตตลอดทั้งปี โดยที่ผ่านมาบริษัทมีโรงเรือนปลูกผักแล้วสองแห่ง ก่อนจะเริ่มก่อสร้างเพิ่มอีกสองโรงที่เมืองคลีเบิลรัฐเท็กซัส บริษัทอื่นๆที่ตัดสินใจลงทุนเดิมพันครั้งใหญ่ในด้านนี้ อาทิบริษัท Plenty จากรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่เพิ่งทุ่มทุนสร้างอาคารมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ และบริษัทโครเกอร์ หนึ่งในบริษัทร้านอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ประกาศจะขยายการทำเกษตรกรรมแนวตั้งเช่นกัน ขณะที่บริษัท Alo Farms ในรัฐนิวเจอร์ซีย์และบริษัท App Harvest ในรัฐเคนตักกี้ ซึ่งเป็นสองบริษัทเกษตรกรรมในร่มที่ได้รับเงินตั้งต้นอย่างมากในช่วงแรก กลับต้องยื่นฟ้องล้มละลายเพื่อขอฟื้นฟูกิจการ ส่วนบริษัท Planted Detroit ในรัฐมิชิแกนที่ทำธุรกิจมาได้ ห้า ปี ก็เพิ่งปิดกิจการในช่วงฤดูร้อนของปีนี้ เพราะปัญหาด้านการเงิน ไม่กี่เดือนหลังประกาศแผนเปิดฟาร์มแห่งที่สอง ผู้เชี่ยวชาญบางรายให้นิยามการทำฟาร์มในร่มว่าเป็นเกษตรกรรมที่ถูกควบคุมสภาพแวดล้อม ซึ่งมีอยู่หลากหลายวิธี โดยหนึ่งในเทคนิคยอดนิยมคือการทำฟาร์มแนวตั้ง ที่ทำการเพาะปลูกพืชไล่ตั้งแต่พื้นไปจนถึงเพดาน ใช้แสงสังเคราะห์และน้ำที่อุดมด้วยสารอาหารในการเลี้ยงดูพืชในร่มเหล่านี้ ผู้ที่เห็นด้วยกับแนวคิดการปลูกพืชในร่มชี้ว่านี่เป็นวิธีที่ใช้น้ำและที่ดินในปริมาณที่น้อยลง ลดระยะทางการขนส่งผลผลิตไปยังผู้บริโภค หรือที่เรียกกันว่าเป็นการประหยัดไมล์ในการขนส่งอาหาร อีกทั้งยังป้องกันผลผลิตจากสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมากขึ้น อันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่บางฝ่ายยังคงสงสัยว่าการปลูกพืชในร่มจะมีความยั่งยืนมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากต้องพึ่งพาแสงสังเคราะห์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา โดยแสงดังกล่าวต้องมีความสว่างที่เหมาะสมและมีราคาแพง ขณะที่ค่าใช้จ่ายสำหรับค่าพลังงานอาจทำให้ผู้ประกอบการไม่ได้กำไรใดๆเลย
That's the kind of investment that we should be looking to, is practical solutions to the problems of real farming,
ทอมคิมเมอเรอร์
not sort of
นักชีวภาพพืชให้ความเห็นว่า
making up some new kind.
ต่อให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียน อย่างเช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ ผู้ประกอบการต้องเปลี่ยนจากแสงอาทิตย์ให้ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังแสงไฟสังเคราะห์ที่เลียนแบบแสงจากดวงอาทิตย์อีกทอดหนึ่ง และนั่นหมายถึงต้นทุนที่ไม่น้อย ศูนย์ Center of Excellence for Indoor Agriculture หรือว่า ซี โอ อี ระบุว่ากระบวนการแปรสภาพพลังงานนั้นอาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึงหลายหมื่นหรือหลายแสนดอลลาร์ต่อปีขึ้นอยู่กับขนาดของการดำเนินงาน ทั้งนี้บริษัทหลายแห่งยังคงต้องพึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในการทำเกษตรกรรมในร่มและบริษัทต่างๆกล่าวว่าในอนาคตวางแผนจะหันไปใช้พลังงานสะอาดทันทีที่ภาครัฐทำการเปลี่ยนถ่ายจากแหล่งพลังงานอย่างในปัจจุบันไปเป็นพลังงานสะอาดได้สำเร็จ อย่างไรก็ดีคนจำนวนไม่น้อยยังเชื่อในอนาคตของการทำเกษตรกรรมในร่มและเชื่อว่าการประสานอย่างเหมาะสมของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญของคนในอุตสาหกรรมจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้แนวทางการทำเกษตรนี้ออกดอกออกผลที่คุ้มค่าในที่สุด ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสารและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะ คุณธีรรัตน์
แต่พูดถึงการท่องเที่ยว เราก็ได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะว่าบางทีการเคลื่อนย้ายคน ก็เป็นการเคลื่อนย้ายเชื้อโรค โรคภัยไข้เจ็บไปมาระหว่างกัน
ใช
อืม
จน่ ช่วงของไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเราต้องหยุดการเดินทางเพื่อหยุดการแพร่กระจาย
ใช่ครับ
ของเชื้อโรค
อืม
การวางแผนครั้งนี้ถือเป็นถือเป็นครั้งใหม่ที่รัดกุมยิ่งขึ้นอย่างน่าสนใจใช่ไหมคะ
ครับเพราะเราไม่เคยเห็นข่าวการเตรียมการ proactive ช่วงนี้มาเท่าไหร่นะครับก็ทุกอย่างก็มีการ
ค่ะ
ค่ะ
วิวัฒนาการขึ้นหลังจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็คืออย่างที่เราสังเกตว่าช่วงที่ระบาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาพูดเรื่องว่าอย่างคนที่นี่ก็จะเอ่อเอ่อได้รับการเอ่อบอกกล่าวว่าไปฉีดเอ่อ
สนับสนุนให้มีการไปออกไปฉีดวัคซีนนะคะ
วัคซีน อืม
ก็แต่ว่าเรื่องของการตรวจจากของเสียตามสถานที่ที่มีผู้คน เอ่ออยู่มากๆเนี่ย
อืม
ก็คือเริ่มมาตั้งแต่ช่วง เอ่อ การระบาดแล้วว่าต้องการที่จะเป็นมาตรการในการป้องกันว่าถ้าเกิดพบ
อืมอืม
ค่ะ
การระบาดกระจุกตัวก็จะได้มีแนวทางในการรับมือกับพื้นที่เสี่ยงเหล่านั้นได้
อืม
แล้วก็สนามบินก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะมีผู้คนพลุกพล่าน
อืม
แล้วก็หลากหลายเชื้อชาติก็เป็นจะบอกว่าจะถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงไหม ก็อาจจะไม่พูดแบบนั้นได้ได้เต็มปากแต่ว่าเป็นข้อมูลสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาจะเก็บข้อมูลในเรื่องของความเสี่ยงในแต่ละพื้นที่มากกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้พอหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเนี่ยมาจากทวีปใดชาติใดเป็นลำดับต้นๆบ้างคะ
ครับ สถิติด้านนี้ยังไม่มีใครการเปิดเผยมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ยังเป็นประเด็นสำคัญอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็จะพบว่ามีนักท่องเที่ยวจากเอเชียมาแถวนี้มากกว่าสมัยช่วงมีการระบาดเยอะขึ้นนะฮะ
ใช่
ตัวเลขต้องขออนุญาตไปติดตามมาอีกทีนึงนะ
ค่ะ
ถ้ามีตัวเลขเดี๋ยวเราจะมามาอัปเดตมาคุยกัน
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าประเมินจากที่กรุงวอชิงตันเราจะเห็นว่าคนในพื้นที่ก็จะมาในช่วงเทศกาลเหมือนกันแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่คุณนพรัตน์บอกก็คือนักท่องเที่ยวฝั่งเอเชียก็มาเยือนมากขึ้นฝั่งยุโรปก็มีมามากขึ้นพอสมควรค่ะ
อืม อืม
อืมค่ะ ของไทยนี่มาเลเซียแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแซง
อ๋อ
อืม
จีน แซงยุโรป ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง จีนตกไปลำดับที่สามที่สี่
โอ้โ
อื
มี
ห
ม
อินเดีย มีรัสเซีย มีคาซัคสถานเดินทางมา
อืม อืม
ค่ะ
เที่ยวประเทศไทย
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะคะตัวเลขอันดับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตามมาตรการของแต่ละประเทศที่
ค่ะ
อืม
ค่อยๆขยับคลี่ให้คลี่คลายในการเดินทางแล้วก็การตรวจลงตราทั้งหลายที่
อืม
ให้ฟรีบ้างให้มี
เรื่องของฟรีวีซ่าด้วยใช่ไหม
เงื่อนไขพิเศษเฉพาะบ้างนะคะ
ครับ
คะ
สำหรับประเทศไทย
ห้าอันดับนี้ก็เหมือนกับที่ผมเพลินเคยทำรายงานเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเมื่อสองเดือนที่แล้วนะ ก็คือห้าอันดับนี้วนๆกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตามล่าสุดที่เพิ่มแจ้งถ้าไม่ได้ไม่ได้ยินจากคุณธีรัตน์ก็ไม่ทราบว่ามาเลเซียแซงจีนไปแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ล่ำๆจะแซงอยู่ แต่ช่วงหลังนี้ก็เห็นมีประเด็นกันอยู่ ก็ก็ก็พอเข้าใจได้ก็หวังว่าสถานการณ์จะพลิกกลับมาดีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะก็ตั้งเป้าว่าปีนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบแปดล้านนะคะทั้งปี
อืม
ว้าว
ตอนนี้ยี่สิบสอง
ครับ
ล้านแล้วนะถึงนับถึงวัน
อ่า
ค่ะ
นี้นะคะยี่สิบสอง
ครับ
ล้านเศษเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ คุณนพรัตน์คุณนิธิการและทีมงานนำมาฝาก